สวัสดีครับ FC สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวแตงโมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับนะ นะครับ จะมาประชาสัมพันธ์จักหน่อยนะครับนะ นะครับ ผู้ใดเขามาหาเห็ดนะครับ ในเขต บ้านหนองเม็กเนาะ บ้านหนองเม็กนะครับ ตำบลห้วยข่านะครับนะ นะครับ ขอความร่วมมือนะครับนะ ขอความร่วมมือนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับนะ นะครับ ขอความร่วมมือน้อยหนึ่งนะครับนะ บ่ว่าจะเป็นขยะนะครับนะ ขยะพวกขวด พวกเอ็มลงเอ็มร้อยต่างๆนะครับนะ นะครับ เอาเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ ซอยกันนะครับนะ ซอยกัน ดูแลรักษาความสะอาดในเด้อนะครับนะ นะครับ อันนี้เพิ่นหัวหน้านะครับ เพิ่น เน้นย้ำมานะครับ ให้พวกผมเนี่ยนะครับ มาซอยดูแล มาซอยตรวจขันตรงนี้นะครับนะ ประชาชนเข้ามาตรงนี้ก็มื้อหนึ่งก็ เกือบเป็น 100 200 คนเนาะครับเนาะ นะครับ หาเห็ดตรงนี้ก็เป็นผลประโยชน์นะครับ ของชาวบ้านเฮานะครับนะ นะครับ จั่งใดก็ซอยกันดูแลรักษานะครับนะ ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับนะ ซอยกันดูแลนะครับนะ ขยะก็แล้วแต่ บ่เป็นจะเป็นขวดหยังก็แล้วแต่นะครับนะ เอามานะครับ เก็บนะครับ เก็บกลับไปนำนะครับนะ นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับนะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม นี่นะครับนะ FC นะ นะครับ ขยะนะครับนะ ขยะนะ นะครับ จั่งใดก็ซอยเก็บให้เด้อนะครับนะ นะครับ ผู้ใดที่เขามาหาเห็ดนะครับนะ นะครับ ซอยเก็บเนี่ยนะครับ ขยะนะครับนะ นี่นะครับ ขยะนะ นะครับ ซอยเก็บเนี่ยนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับนะ นะครับ ขยงขยะนะครับนะ นะครับ นะครับ ซอยเก็บนะครับ ซอยเก็บไปนำนะครับนะ นะครับ ขยะนะ นะครับ นะครับ ขยะนะครับ อย่าลืมนะครับนะ นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับนะ ผู้ใดที่ชมคลิปนี้นะครับ ให้ความร่วมมือนะครับนะ
แล้วเห็นผู้เฒ่าแล้วมา อ่อน
กูให้หน้าเมื่อกูว่ากูสิบ่ใส่หยังบัดนี้ คันเฮ็ดบ่ได้ขายกูใส่ตาคิดว่าในใจนะ
ได้เลย
โอ้ นะครับ คนเริ่มออกมาจากป่าแล้วนะครับนะ เห็ดก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ
มันโดนละบ่ บ่เคยเห็น
โอ้ย นะครับเนาะ คนมานะครับ นะครับ ชาวบ้านนะครับ มาหาเห็ดนะครับเนาะ
พื้นที่สิได้เห็ด
นะ แล้วเขา
พอพื้นที่สิฮู้จักหม่องมันออกนะ เขาเคยเห็นหม่องมันออก
นะครับ นะครับ พื้นที่
คนต่างถิ่นก็ได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องมาซื้อ มันบ่ได้หลายนะ